ธุรกิจเครือข่าย terpino มีแผนรายได้เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับ ตำแหน่งและรายได้ทางธุรกิจมีทั้งหมด สี่ ระดับคือ Member เกิดจากการที่ตัวคุณซื้อสินค้า ในยอดส่วนตัวครบ สามร้อย พี วี เป็นเงินประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท Silver ซื้อสินค้าส่วนตัวครบ หนึ่งพัน พี วี เป็นเงินประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท Gold ซื้อสินค้าส่วนตัวครบ สามพัน พี วี เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และ Diamond ซื้อสินค้าส่วนตัวครบ หนึ่งหมื่น พี วี เป็นเงินประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยคุณสามารถ เลือกเริ่มต้นที่ระดับใดก็ได้ หรือจะ เพิ่มระดับได้โดยการซื้อสินค้า ให้มีคะแนนสะสมส่วนตัวจนครบระดับนั้นๆ ทำคุณสมบัติได้โดยไม่จำกัดระยะเวลา รายได้จากการทำธุรกิจข้อที่หนึ่ง โบนัสขยายสายงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง โบนัสพัฒนาทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม โบนัสบริหารผู้นำหรือ Matching Strong Team Bonus สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายรายได้ให้เป็นสัปดาห์ทุกๆวันศุกร์ ข้อที่หนึ่ง โบนัสขยายสายงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติตัวคุณสมัครซื้อสินค้า หนึ่งพัน พี วี แนะนำคนสองคน ซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน สมมุติคือใน A และใน B ซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพัน พี วี คุณก็จะมียอดซื้อในชั้นนี้ สองพัน พี วี บริษัทจะจ่ายผลตอบแทนให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพัน บาท เป็นพี่เลี้ยง สอนแนะนำ เป็นที่ปรึกษาให้ใน A และใน B ทำเหมือนกัน แนะนำคนสองคน ซ้ายหนึ่งคน ขวา หนึ่งคน เป็นชั้นที่สอง สมมุติแต่ละคนซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพัน พี วี คุณก็จะมียอดซื้อในทีมงานในชั้นนี้ สี่พัน พี วี บริษัทจ่ายผลตอบแทนให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน แปดร้อย บาท เลียนแบบทำซ้ำในชั้นถัดไป แต่ละคนซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพัน พี วี ก็จะมียอดซื้อในทีมงานในชั้นนี้ แปดพัน พี วี คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท เลียนแบบและทำซ้ำในชั้นถัดไป ซื้อสินค้าคนละ หนึ่งพัน พี วี มียอดซื้อ หนึ่งหมื่นหกพัน พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท โบนัสในข้อนี้ จ่ายให้ทั้งหมดลึก สี่ ชั้นตามตำแหน่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ คือ ถ้าเกิดคุณเป็น member คุณก็จะได้รับโบนัสค่าแนะนำ หนึ่ง ชั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Silver จ่ายค่าแนะนำให้ สอง ชั้น ชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ Gold จ่ายค่าแนะนำให้ สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่ง Diamond จ่ายค่าแนะนำให้ทั้งหมด สี่ ชั้นลึก ชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสข้อที่สอง โบนัสพัฒนาทีมหรือ balance team สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวคุณจะมีทีมงานทางด้านซ้ายและด้านขวา บริษัทจะดูคะแนนทีมงานทางด้านซ้ายทั้งหมดและทางด้านขวาทั้งหมด สมมุติคะแนนทีมด้านซ้ายมีอยู่ ห้าหมื่น พี วี คะแนนทีมทางด้านขวามีอยู่ หนึ่งแสน พี วี บริษัทจะเอาคะแนนทีมข้างที่น้อยกว่าก็คือทีมข้างซ้าย ห้าหมื่น พี วี คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โบนัสทีมแข็ง เอาทีมทางด้านขวา เอาคะแนนที่เท่ากับทีมทางด้านซ้าย คือ ห้าหมื่น พี วี คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าพัน บาท รวมโบนัสทีมอ่อนและทีมแข็งทั้งหมดคือ สองหมื่น บาท ส่วนคะแนนที่เหลือจากการคำนวณ เก็บไว้คำนวณในวันถัดไป โบนัสทีมอ่อนและทีมแข็ง คำนวณให้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ตำแหน่งแรก โดยมีรายละเอียดดังนี้ สมมุติคุณมีเป็นตำแหน่ง Member จะมีรายได้รวมสูงสุดที่บริษัทคำนวณให้คือ สองพัน บาทต่อวัน หรือ หกหมื่น บาทต่อเดือน Silver คำนวณโบนัสให้สูงสุด หกพัน บาทต่อวัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน Gold คำนวณโบนัสให้สูงสุด สองหมื่น บาทต่อวัน หรือ หกแสน บาทต่อเดือน และตำแหน่ง Diamond คำนวณโบนัสให้สูงสุด สองแสน บาทต่อวัน หรือ หกล้านบาทต่อเดือน ข้อที่สาม โบนัสบริหารผู้นำหรือ Matching Bonus คำนวณจากโบนัสรายได้ข้างแข็งของสมาชิกในสายงานแนะนำ เช่น ชั้นที่หนึ่ง มีรายได้จากทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท บริษัทจะคำนวณโบนัสคูณให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ชั้นที่สอง มีรายได้จากทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับโบนัส ห้าหมื่น บาท ชั้นที่สาม มีรายได้จากทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สองหมื่น บาท ชั้นที่สี่ มีรายได้จากทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สองหมื่น บาท ชั้นที่ห้า มีรายได้ทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สองหมื่น บาท ชั้นที่หก มีรายได้ทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สองหมื่น บาท ชั้นที่เจ็ด มีรายได้ทีมแข็ง หนึ่งแสน บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สองหมื่น บาท โบนัสข้อที่สาม Matching Bonus เป็นการจ่ายโบนัสแบบ Roll Up มีรายละเอียดของการจ่ายโบนัส Matching Bonus ในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Member คุณจะได้รับโบนัส Matching Bonus หนึ่ง ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Silver คุณจะได้รับ Matching Bonus สอง ชั้น ในชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็น Gold คุณจะได้รับ Matching Bonus สี่ ชั้น ชั้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหากคุณเป็นตำแหน่ง Diamond คุณจะได้รับโบนัส Matching Bonus สูงถึง เจ็ด ชั้นลึก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ชั้นที่สามถึงชั้นที่เจ็ด ชั้นละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยในแต่ละตำแหน่ง ในการรับรายได้ Matching Bonus นี้ จะต้องมีการประกันรายได้ตามตำแหน่งคือ Member ประกันรายได้อยู่ที่ ห้าสิบ พี วี Silver ประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย พี วี Gold ประกันรายได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี Diamond ประกันรายได้ที่ สามร้อย พี วี โบนัสบริหารผู้นำ คำนวณจาก รายได้ ของทีมแข็งของทีมงานในสายงานแนะนำ สมมุติว่าในชั้นที่หนึ่ง แต่ละคน จะมีรายได้ทีมแข็งสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อเดือน สมมุติว่าคุณมีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนก็คือ คุณจะมีสมาชิกในชั้นนี้ทั้งหมดสองคน บริษัทคำนวณผลตอบแทนให้คือคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะมีรายได้รวมอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาท ในชั้นที่สอง คุณจะมีสมาชิกทั้งหมดสี่คน แต่ละคนมีรายได้คนละ หนึ่ง ล้านห้าแสนบาท ในโบนัสทีมข้างแข็ง บริษัทคูณให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ สามล้านบาท ในชั้นที่สาม คุณจะมีสมาชิกทั้งหมด แปด คน มีรายได้ สองล้านสี่แสนบาท ในชั้นที่สี่ คุณจะมี สมาชิก ในชั้นนี้ สิบหก คน โบนัส สี่ล้านแปดแสนบาท ในชั้นที่ห้า คุณจะมีทีมงาน สามสิบสอง คน มีโบนัส เก้าล้านหกแสนบาท ในชั้นที่หก มีทีมงาน หกสิบสี่ คน คุณจะมีโบนัส สิบเก้าล้านสองแสนบาท ในชั้นที่เจ็ด คุณจะมีทีมงาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน คุณจะมีโบนัส สามสิบแปดล้านสี่แสนบาท รวมโบนัส matching ในทุกๆๆชั้น คุณจะมีโบนัส matching ทั้งหมด แปดสิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท สรุปแผนการตลาดของ terpino เริ่มต้นด้วยตำแหน่ง Member เพียง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท สูงสุดที่ตำแหน่ง Diamond ลงทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ทุกตำแหน่งสามารถสะสมได้ขึ้นแล้วไม่มีตกขึ้นแล้วขึ้นเลย รายได้สปอนเซอร์โบนัสจ่ายสูงสุด สี่ ชั้นลึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ Weak Strong จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตำแหน่ง โบนัส matching จ่ายสูงสุด เจ็ด ชั้น โดยตำแหน่งต่ำสุด Member ก็ยังได้รับ matching โบนัสที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ matching โบนัสจ่ายแบบ roll up รายได้ทั้ง สาม ทาง โบนัสขยายสายงาน โบนัสบริหารทีมอ่อนทีมแข็ง โบนัส matching คำนวณรายได้ให้ทุกวันเริ่มต้นวันเสาร์ สะสม วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส วันศุกร์ ตัดรอบทุกวันศุกร์แล้วจ่ายวันศุกร์ถัดไป เข้าบัญชีธนาคารของคุณ แผนการตลาด terpino เป็นแผนการตลาดที่จ่ายผลตอบแทนได้อย่างคุ้มค่า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และพบกันที่ความสำเร็จ terpino ครับ สวัสดีครับ